สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปออีกครั้งในรายการ Food Travel dot T V Present Equal Gold อร่อยได้ไม่แคร์แคลอรี่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่เอาใจคนรักสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะคะ และวันนี้ปอก็มีเมนูอาหารไทยชื่อดังค่ะ นั่นก็คือต้มข่าไก่นั่นเอง เป็นเมนูที่เรารู้จักและก็คุ้นเคยกันดีนะคะ แต่วันนี้ปอจะทำให้พิเศษมากยิ่งขึ้น โดยการใช้ส่วนผสมพิเศษ ที่จะทำให้เมนูนี้อร่อยหวานกลมกล่อมและก็ดีต่อสุขภาพค่ะนอกจากเมนูนี้จะทานได้ทั้งครอบครัวแล้ว ยังให้พลังงานไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่อีกด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของต้มข่าไก่นะคะ ก็จะมีเนื้ออกไก่ เห็ดนางฟ้า กะทิ น้ำเปล่า ตะไคร้ ข่า น้ำปลา น้ำมะนาว ใบมะกรูด หอมแดง พริกแดง เกลือป่น ผักชี และส่วนผสมตัวสุดท้ายค่ะ Equal Gold เครื่องปรุงสุดพิเศษ ปอรับรองค่ะว่าเมนูนี้จะต้อง healthy แล้วก็อร่อยรสชาติดี ถูกปากถูกใจคนรักสุขภาพแน่นอนค่ะ เพราะ Equal Gold ให้ความหวานแต่ว่าไม่เพิ่มแคลอรี่ โอเคค่ะ ถ้าส่วนผสมของเราครบแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะค่ะวิธีการทำต้มข่าไก่ของเรานะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เราตั้งน้ำเอาไว้แล้วนะคะ เราก็เติมกะทิลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เครื่องเอ่อเหมือนคล้ายๆเครื่องต้มยำอะค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดข่านะคะ ใส่ลงไปเลย หั่นให้เป็นแว่นบางๆนะคะ ใช้ข่าอ่อนนะคะ เป็นต้มข่านะคะ จะเน้นที่ข่า ก็ตะไคร้ค่ะ ทุบสักนิดนึงนะคะ แล้วก็หั่นแล้วก็ใส่ลงไปหอมแดงค่ะ ทุบอีกเหมือนกันนะคะ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยของหอมแดงเนี่ยออกมานะคะ ก็ใส่ลงไปอีกเช่นกัน และใบมะกรูดค่ะ ฉีกให้เรียบร้อยแล้วก็โรยลงไปเลย ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะรอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ตัวเนื้อไก่ลงไปนะคะ เนื้อไก่อันนี้ปอใช้เป็นอกไก่นะคะ เนื่องจากของเราเป็นเมนูสุขภาพใช่ไหมคะ อกไก่ก็จะมีไขมันน้อยนะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ แล้วก็จะใส่เห็ดนางฟ้า ทีนี้เราก็จะปล่อยไว้นะคะ จนกระทั่งเนื้อไก่สุกค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาปรุงรสกันค่ะ เนื้อไก่ของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ พริกค่ะ พริกขี้หนูแดงนะคะ เราก็ทุบให้แตกสักนิดนึงนะคะ ใส่ลงไป และนี่ค่ะ Equal Gold เครื่องปรุงสูตรพิเศษที่จะเติมความหวานให้กับต้มข่าไก่ของเรานะคะ Equal Gold หนึ่งซองให้ความหวานเท่ากับน้ำตาล สอง ช้อนชา แต่ให้พลังงาน ศูนย์ แคลอรี่ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ ดูแลรูปร่าง ควบคุมแคลอรี่ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังควบคุมระดับน้ำตาลก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ Equal Gold สอง ซองค่ะ ใส่ลงไปเลย ลองชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ถ้าใครที่ชอบทานหวานก็สามารถเติม Equal Gold เพิ่มได้เลยค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะเติมกี่ซองกี่ซองก็ให้พลังงานศูนย์แคลอรี่เท่าเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราปิดไฟค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ เราเติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูอาหารไทยอย่างต้มข่าไก่ถ้วยนี้ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ อร่อยหวานกลมกล่อมสุขภาพดี ถ้าใครสนใจเมนู healthy แบบนี้สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ Channel ของ food travel dot tv หรือจะเข้าไปติดตามเรื่องราวหวานๆกันต่อได้ที่ facebook dot com slash equal thailand สำหรับวันนี้ปอกับ food travel dot tv present Equal Gold อร่อยได้ไม่แคร์แคลอรี่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ